ครับสวัสดีครับผมชื่อชัยบดินทร์ สาลีพันธ์ อดีตก็เคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้สอนอยู่เรณูยคาเลย25 ปี แล้วก็ไปเป็นผอ.อยู่ประมาณ10 กว่าปี ผอ.ชำนาญการพิเศษ แล้วก็ปลดเกษียณ
ชัดเจนในจังหวัดนครพนมแต่ว่า
มีชัดเจน
มันเชื่อมมาจาก อุบลเนาะที่คุณพ่อพูด
ทางอุบลทางยโสธรทางของกลุ่ม
ค่ะ
ผู้ไทยกลุ่มผู้ลาว ซึ่งมันต้องเขาฮ้องว่ามันก้ายกันคือมันประสานกัน มันคะล่นกัน บูรณาการเข้ากันว่าเถาะมึงยืมกูกูยืมมึง แม้กระทั่งเรื่องกลอนลำเรื่องกะเพลือก็ตาม กลอนลำนี่ก็คือกันมันพัฒนาขึ้นมาจะ ผู้ไทยใหญ่นี่พัฒนามาซื่อผู้ไทยน้อย ผู้ไทยใหญ่ก็คือผู้ไทยของพ่อเฒ่าหลิว แถวเมืองมหาไชแถวอันนี้แหละแถวไอ้ ผู้ไทยกระแตบนี่นะ แล้วก็โตมาอีกก็ มาพัฒนาเป็น ผู้ไทยน้อย แนวอยู่เมืองลาวนี่ พัฒนามาเป็นผู้ไทยน้อยของแบบ มลฤดีเพราะว่ามลฤดีเพิ่นก็เป็นคนอยู่ฝั่งนั้น เสร็จแล้วเพิ่นก็ห้ามมาอยู่แต่พีก็เลยนำเอาวัฒนธรรมตัวนี้นะมาเผยแพร่นำ มันก็เลยโด่งดังไปตัวนั้นนะ ทีนี้ มันก็อาศัยคือเดียวกับลำกลอนมันก็เป็นกลอนมาเพียงแต่แปลงเป็นภาษา แปลงเป็นสำเนียงแปลงเป็น เขาเรียกว่าเขาฮ้องศัพท์ ในแต่ละหม้องเพื่อให้เกิดความสัมผัสเนาะสัมผัสในเพิ่นเลยเพิ่นน่ะได้ดอก ภูมิปัญญาเพิ่น หมอลำกลอนแต่กี้แท้ๆก็ ประมาณปี2524-25นี่ ผมได้ไปอบรมหมอลำ อยู่แต่อุบลเขา พ่อเฒ่าทูท่า เขาหมอลำ ปอฉลาดน้อยแม่เฒ่าแม่ยายสวีวัน หมอลำเคนดาเหลาหมอลำทองคำเพ่งดี ได้ไปสัมมนานำกัน เพราะว่าเขาแต่กี้เขาเข้าใจว่าซุมผมเป็นหมอลำที่จริงแล้วมันก็เป็นฟ้อนแต่ว่าลำประกอบเล็กๆน้อยๆลำคือเดียวกับเวลาผู้บ่าวผู้สาวเกี่ยวกันโอ้ยน้อสาวผู้ไทยเอ้ย คันว่าจบจังน้องคันว่างามจังน้องแม่นผู้ลือเด้ปานหล่อนี่ เป็นการเกี่ยวผ้าราศีนะ บัดนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ เฮาไปแบบนั้นเฮาก็เริ่มรู้จัก กลอนลำมานี่ก็แต่กี้นี่ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่งฟังหมอลำ พอไปฟังพ่อเฒ่าทูท่าเว้าเป็นกลอนเป็นเพลอมาแล้ว มีความศรัทธาในเรื่องเกี่ยวกับโอ้เนาะเพิ่นเว้า เป็นการบรรยายเป็นการใน คล้ายๆกับเป็นพุทธธรรมนายว่าซั่นโอ้ยน้อ ศาสนานับมือโซยหีโค้ยนับมือต้งหีคนนับมือตื้นเที่ยวทื้นแต่นำกันนั่นน่ะเมื่อสมัย 30-40 ปีหลัง บัดคู่มือเนี่ยมันปรากฏขึ้นมา คือคนเฮาเนี่ยมันเอ็ดกันง่ายเพราะว่ามันได้รีสอร์ทมันได้หลายๆอย่างเนี่ย ซึ่งโอกาสที่เราพบปะหรือว่าพบปะกันหลายกว่ากับสมัยตะกี้ มันจังคล้ายๆกับว่ามันเป็นคำพญาเป็นคำทำนาย ก่อนที่เพิ่นจะลำนะโอ้เงินจะคน ก็เลย เฮาฟังเบิ่งคักๆแล้วก็ มันก็ได้อรรถรสมันได้ความรู้ ซึ่งมันแฝงไปด้วยสติปัญญา แล้วก็อิงอ้อยในเรื่องแง่ของความ ดึงอารมณ์ของคนน่ะออกมา ผมก็เลยว่ามันเป็นแขนงหนึ่งลางเทื่อก็ไปนั่งฟังอยู่ก็หลายชั่วโมง ในสมัยตะกี้ ก็เลยรู้จักว่านี่เนาะคือหมอลำกลอน
ถ้าเราเปรียบสินค้าเนี่ย สินค้าชนิดหนึ่ง ซึ่งได้แก่คณะหมอลำเนี่ยคณะหมอลำกลอนเนี่ยมีการลำโต้ตอบชายหญิงเนี่ยแหละค่ะถ้าเราจะนำปัจจัยเกี่ยวกับ ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดอย่างเช่นมีการกำหนดราคายังไง แล้วถ้าพูดถึงหมอลำกลอนเนี่ยในจังหวัดนครพนมเนี่ยคุณพ่อนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก อันนั้นมันจะหมายถึงอัตลักษณ์หรือ ความเป็นผลิตภัณฑ์
สมัยมันขึ้นอยู่กับยุคสมัยกับ
ค่ะ
วัยของเราด้วย
ค่ะ
ในสมัยยังน้อยเราก็เบิ่งไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
พอเราใหญ่มาเราก็เบิ่งไปอีกรูปหนึ่งมันละมีการพัฒนาแนวเดียวกับมัน หมอลำกลอนสมัย พออายุประมาณ 15-16 ก็ เราก็เบิ่งไปในมุมหนึ่งล่ะ พอเฒ่ามาอีกจักหน่อยเราก็มองไปในอรรถรสของการลำกลอน นะ
ค่ะ
และก็อีตัวหนึ่งนั่นแหละเวลาเขาเว้านี่เขาเว้าคาบลูกคาบดอก
สองแง่สองง่าม
สองแง่สองงามแล้วก็ ต่อมาหมอลำก็มีการพัฒนานุ่งสั้นขึ้น เฮาก็เฒ่าประมาณสัก 30-40 นี่มันก็ เริ่มขายสรีระ เริ่มขายไอ้ความ เขาเรียกว่าความสวยงาม
เออ
แต่ก่อนนี่ใช้
ความรู้
สวยงามอยู่แต่ว่าจะใช้ความรู้ล้วนๆกับอีกอย่างหนึ่งคนสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้เบิ่งโทรทัศน์
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เบิ่งวิทยุไม่ได้สื่อแนวอื่น
อืม
ก็เลยพากันมานั่งอาปะฟังกลอนลำโต้ตอบกัน
ค่ะ
ซึ่งก่อนไปหั้นอีกก็ ก่อนที่เรามาเป็นนี่ก็เขาฮ้องว่าหนังสือผู้หนังสือมัด
ค่ะ
อ่านในการฟังแล้วก็ชื่อเว้นเป็นกลอนเป็นลำเป็นเพลอมาแล้วก็มันละพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเลยแต่ถ้าคู่มือนี่ มันก็เป็นลำกลอนแบบสิงแบบผลือขึ้นมา
เขาเรียกว่ามันเป็นการประยุกต์เนาะ
สลับ สลับเพราะว่าเรามานั่งฟังแนวนี้อยู่เหมือนมือเหมือนเย็นมันไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสื่อต่างๆซึ่งมันเปลี่ยนไปก็หันนี้ก็ได้
ค่ะ เออ <chuckles>
<laughs> มันสามารถได้มองเห็นจุดๆๆนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นเดียวก็มันเพราะเคยถาม ยายสวีวันเนาะยายแปลความหมายให้ผมฟังเนี่ยคำว่านวลในๆเนี่ยมันแม่นหรือบักห่ามึงก็ฮู้อยู่พุ่นบ่ฮู้นี่เลยบ่ฮู้เลยจังด่า
เออ แล้วคุณแม่ตอบว่าไงคะ
เราก็ด่าผมไปนี่ละ
<laughs>
อันนี้เด้ล่ะหนึ่งนวลในๆเอาแปลว่านั่นเลยสอง ลมเจ้าพี่กลางเอ้ยเนี่ยมันแม่นผือสมองมันเราก็มีเว้าแล้วกู
อืม โอ
มึงก็ถามไปทั่วพุ่นว่าเด้
้ อ๋อแปลว่ามันมีนัยยะสำคัญเป็นสองแง่สองง่าม
มันเป็นสองแง่สองงามที่จริงล่มเจ้าพี่กลางเอ้ย
อืมเขาไม่พูดตรงๆเออ
นั่นคือเป็นอรรถรสของคนสมัยแต่กี้ เวลาซอยเวลาเพื่อเขาก็ไม่ได้ซอยเพื่อป่านนี้นี่
อืม
บัดคู่มือมันอยู่ในสมัยกลางๆมันละเลยเพื่ออื่นไปเด็กเดี๋ยวนี้แห้งเต็กนี่แบบ
อ๋อ
แต่ก่อนนี่ เพื่อตีนเพื่อเด้งเพื่อเดานั่นอัน เพื่อหายนี่ บัดคู่มือนี่เห็นบ่มีเห็นเป็นผือ โซ่เทเลอร์ไหทองคำมันแห้ง
<laughs> แรงงานหลาย
แห้งงานหลาย
ก็จะให้คุณพ่อฝาก ทีมงานของคุณพ่อว่าคุณพ่อเนี่ยรับงานรำต้อนรับนี่ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนครพนมเฮานี่ที่เทเลอร์
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ยังรำอยู่บ่
แบบว่าพักผ่อนแล้ว
ให้แต่ลูกน้องไป
ครับมีแม้ลูกน้องถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาตาม
อ๋อประมาณถ้ามีคนติดต่อมาก็คือโยนงานให้ลูกศิษย์
โรงเรียนตาม สภาพมันทำ ครับโยนงานนะเพราะว่าหนึ่งเท่าแล้วส่งในเฮา
ค่ะ
ลุหลังจะลุเตาเขาได้เป็น ฟังเป็นฝาเป็นอาจารย์เป็นแล้วทำงานมาแล้วเฮาก็ไม่ได้พะเวอ
ทำงานหมดแล้วค่ะ
ในการที่เราไปติดต่อติดตามผู้นั้นผู้นี้
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าการทำแบบนี้มันจะต้องได้ลูกหลานสอนเหมือน
อืม
อ้าวหมู่รุ่นนี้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 นั่นคือความเป็นอยู่เป็นไป
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะคะที่มา ให้ความรู้นะคะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะเป็นของที่ระลึกค่ะคุณพ่อ
ครับผม ไม่ได้เป็นเผลอ
<chuckles>
ขอบอกขอบเจอหลายๆเด้อเฮ้อเหลวไวๆจบไวๆ
แต่ลุง ค่ะ ค่ะคุณพ่อ